สวัสดีครับพบกับพี่พิกนะครับ วันนี้เรามีการ downgrade <laughs> ถึงกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหลายประเด็นนะครับ ทั้งในประเด็นของ capacity plan จำนวนเมกะวัตต์ในการขยายของเขานะครับ ทั้งในเรื่องของตัว factor หลักๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว bond yield ตัวค่าเงินนะครับ
อืม
ตัวอัตราแลกเปลี่ยนนะครับตัวอื่นๆ ภาพพวกนี้รวมถึงตัว ประมาณการกำไรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ แล้วก็outlook ต่างๆนะครับ เราจะมาพูดกันในทั้งฝั่งของ conventional เอส พี พี ไอ พี พี รวมถึงตัว alternative renewable นะครับว่าแต่ละกลุ่มตรงนี้นะครับ
อืม
cycle มันจะหมุนอะไรกันยังไงนะครับอ่ะพี่พิกเชิญเลยครับ
อืม คือต้องบอกว่าในส่วนของกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ในอดีต แล้วก็ outlook ถัดไปเนี่ยมันมี correlation ในเชิงผกผันกับในส่วนของตัว
ครับ
bond yield นะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวเทรนด์ของ bond yield เนี่ยทาง K-Bank เราเนี่ยเขามองว่าในปีหน้าเนี่ย yield จะเป็นลักษณะ steepen ขึ้นไป หมายถึงว่าจะต่ำในช่วงต้นต้นปีแล้วค่อยๆ
ครับ
ปรับตัวสูงขึ้น
อืม
imply ได้ว่าในแง่ของตัว utilities index เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่มันก็จะปรับสวนทางกันนะคะ ถ้าดูจากกราฟในอดีต
อ่า
figure สองนะคะก็จะเห็นว่ามันจะ
นะครับนี่
inverse relationship ลักษณะอย่างเงี้ยเราก็มองว่าจะเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวระดับราคาของกลุ่มโรงไฟฟ้าในเชิงพื้นฐานเนี่ย impact อาจจะเห็นในเชิงของการ ปรับเปลี่ยนของตัว discount rate นะคะ แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่พิกเดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวผมขอลงรายละเอียดเพิ่มเสริมพี่พิกนิดนึงนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะแบบอาจจะงงๆนิดนึงนะครับว่าทำไม bond yield เนี่ยนะครับมันส่งผล เป็นเป็นการผกผันนะครับกับราคาหุ้นของกลุ่มกลุ่มโรงไฟฟ้า
อืม
นะครับคือต้องบอกว่าสิ่งที่เมื่อกี้พี่พิกพูดไปเนี่ยนะครับว่า ทำไมเวลาบอกว่า bond yield มัน steepen หรือว่าชันขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยนะครับกลุ่มโรงไฟฟ้ามักจะแบบ sideway ถึง sideway down จากกราฟที่เมื่อกี้โชว์ไปนะครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าวิธีการ
อ่า
valuation ของกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมันแตกต่างกันไปนะครับบางกลุ่มเนี่ยนะครับอย่างกลุ่ม
ใช่
commerce บางทีใช้ พี อี นะครับอย่างกลุ่ม gadget อย่าง คอม เซเว่น Synnex ใช้ พี อี
อืม
นะครับอย่าง bank ใช้ price per book ความหมายคือ earning เท่าไหร่คุณคูณ
Hyperbook อืม
multiplier กับ พี อี ขึ้นไปนะครับบางคนใช้ P book นะครับก็ก็สุดแล้วแต่ว่านักวิเคราะห์จะใช้แบบไหนแต่ว่าส่วนมากหรือเรียกง่ายๆคือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่พิกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ของ valuation กลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาใช้ ดี ซี เอฟ กับ ดีดีเอ็ม
อืม อืม
นะครับก็คือ dividend discount และกับตัว
โมเดล
free cash flow
เออ
นะครับซึ่งคิดง่ายๆเลยคือมันคือการเอาตัวกระแสเงินสด หรือเรียกง่ายๆคือเป็นเป็นตัว EBITDA คล้ายๆของของโรงไฟฟ้าของทุกโรงเนี่ยมารวมกันแล้วคิดเป็นสัมปทานนะครับบางสัมปทานคือเป็น
อืม
adder เหลือ เจ็ด ปีนะครับบวกกับ feed in tariff ที่เหลืออีก สิบห้า ปี นะครับรวมบวกกับโปรเจกต์ใหม่อีก ยี่สิบ ปีสมมุตินะครับอันนี้คือเป็นฝั่งของกระแสเงินสด นะครับแล้วก็คุณเนี่ยนะครับพอเวลาคุณได้เป็น sum of the part เอ่อเป็น discount กลับมานะครับแล้วเวลาการ discount เนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะหารด้วย หนึ่ง บวก r กำลัง n ถูกไหมครับ ซึ่ง n เนี่ยคือจำนวนปีนะครับ อย่างนี้บอกบอกเจ็ดเหมือนเมื่อกี้บอก เจ็ด ปีใช่ไหมครับ ก็ n ก็จะเป็น เจ็ด สิบห้า
อืม
ปี n ก็เป็น สิบห้า แล้วหารกลับมาเป็นราคา disc อ่า value ณวันนี้นะ day one วันอ่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
นะครับ ซึ่งไอการหารกลับมาเนี่ยนะครับ <coughs> ที่บอกเลยคือตัว R เนี่ยนะครับ ตัว valuation ของตัว R เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย <coughs> มันลิงก์เกี่ยวกับ <coughs> อัตราผลตอบแทน นะเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าเวลา
อืม
rate มันขึ้นแบบอย่างมีนัยยะเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวทอนของตัว
อืม
R เนี่ยมันเพิ่มขึ้น เลยทำให้
อืม
discount กลับมาแล้วเนี่ย value ที่บอกไปเมื่อกี้มันลดลง
ใช
นี่คือเป็นประเด็นแรกนะครับในฝั่งของการกระทบประมาณการจริงไหมจริง
่
และส่งผลค่อนข้างเยอะนะครับส่วนประเด็นที่สองเนี่ยที่บอกว่าตัว
อืม
bond yield เนี่ยคือส่วนมากเนี่ยเวลา Fund Manager เขามีการ weight น้ำหนักของพอร์ตเนี่ยเขาจะ weight กับอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะแบบ
อืม
high yield low yield investment grade แต่ละอันที่มันแตกต่างกันไปแต่แต่แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะลิงก์กับอัตราผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปีของรัฐบาลของประเทศนั้นๆนะครับกล่าวคือเมื่อเวลาอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยอยู่ในระดับต่ำเนี่ย
อืม
คนเนี่ยก็จะไปหา alternative หรือว่าการลงทุนที่ ดูมีความน่าสนใจมากกว่า อันนี้ก็คือในฝั่งของถ้าเทียบกับเซ็ตก็คือตัว earning yield gap ถ้าเทียบกับอัตราเป็นภาพใหญ่เขาเรียกว่า equity risk premium นะครับว่าคุณเล่นหุ้นคุณหวังอะไร
อืม
คุณหวัง capital gain หรือว่า earning growth คุณหวัง dividend yield แต่คุณก็ต้อง net กับตัว bond yield ถูกไหมครับ ซึ่ง bond yield เวลามันปรับตัวเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ความน่าสนใจในการเล่นหุ้นกลุ่ม
อืม
dividend yield อย่างกลุ่มโรงไฟฟ้าและกลุ่ม REIT เนี่ยมันลดลง อันนี้ก็เลยเป็นภาพกลับในฝั่งของการ
ใช่
weight port นะครับก็เลยอยากอธิบายให้กับนักลงทุนเห็นว่าทำไมนะครับอ่ะต่อเลยครับพี่พิกแล้วก็ลงมาที่กลุ่มโรงไฟฟ้า
อืม ด้วยความที่เทรนด์ของตัว yield เนี่ยเรามองว่ามันจะปรับตัวสูงขึ้นในช่วงปีหน้า มันก็จะเป็นประเด็นในแง่อย่างที่เรียนว่ามันจะกดดันในส่วนของตัว
อืม ครับ
Index นะคะ ในช่วงของปีหน้าที่ถามว่าทำไมมันต่ำในช่วงต้นปีแล้วไปสูงขึ้นเนี่ยด้วยความที่ว่าเราคาดหวังว่าในช่วง ต้นปีเนี่ยจะมีการคัดตัว
ครับ เรท
บี โอ ที rate นะคะเพื่อกระตุ้นในแง่ของตัวเศรษฐกิจเนาะ
ครับ
เออมันก็จะเป็นตัว factor หนึ่งที่จะลิงก์กับในส่วนของตัว bond yield ด้วยนะคะในแง่ของตัวโรงไฟฟ้าเพราะฉะนั้นมันก็จะปรับตัวสูงขึ้นในช่วงต้นปีในแง่ของตัว Utilities Index แล้วหลังจากนั้นก็ค่อนข้างจะ ถูกกดดันด้วยในส่วนของตัว Bond Yield ที่จะไล่ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงปลายปีเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่า
อืม
ช่วงต้นปีช่วงตอนนี้ก็ทยอยเป็นช่วงที่ถือว่าทยอยทำกำไรไปน่าจะน่าจะดีกว่านะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครยังอยากจะลงทุนในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ย
อืม ครับ อืม ต้องเลือกตัว
เราเราก็เลือกในส่วนของตัวที่อาจจะยังปรับขึ้นค่อนข้างน้อย
ใช่ ครับ
ยกตัวอย่างอย่างที่เราสวิชมาเนี่ยก็คือในส่วนของเอ่อตัว จี พี เอส ซี เข้ามา
ครับ
คือปรับยังขึ้นค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับกลุ่ม
อืม
เอส พี พี Operator เอส พี พี Operator ถ้าเทียบ peer ของเขาก็คือตัว B-Grim ตัว Gulf แล้วถ้าดูในแง่ของตัว relative valuation
อ่าผมซูมให้ดู
ตัวนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเทรดค่อนข้างต่ำกว่า peer ของเขาอยู่นะคะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าเออถ้าเกิดว่าใครยังอยากลงทุนเราก็และยังไม่มี position
อืม
ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่ปรับเข้ามาน่าสนใจนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีอยู่แล้วตัวที่อย่างอย่าง B-Grim อย่าง Gulf เนี่ยเราอย่างวันนี้เรามีการ downgrade ตัว B-Grim ลงมาเป็น neutral นะคะ เพราะว่า upside มันก็คือคือขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแหละ
อืม อืม ครับ
เราก็เลย downgrade มันลงมา
อืม คือคือเรตติ้งเนี่ยที่เห็นว่า โอ พี เนี่ย โอ พี คือ outperform หรือว่า
outperform
recommend คือเรียกง่ายๆคือถ้าเป็นโบรกอื่นเขาจะเรียกว่าเป็นซื้อ
ซื้ออืม
N นี่คือ neutral ก็คือ holding
ถืออืม
นะครับส่วน underperform เนี่ยถ้าจะมีก็คือขาย
ขายใช่
นะครับแต่รอบนี้จะเห็นเลยพี่พิกก็คือผมจำได้ช่วงที่ผ่านมาพี่พิกอัปเกรดทั้งแผงเลยตอนประมาณช่วงกราฟยี่สิบเก้า
เออก็เป็น
สามสิบ บาท
เออ
นะครับก็อัปเกรดขึ้นมาซึ่ง
แต่ก่อนเราเราเราเคย
อืม
แต่ก่อนรอบนี้เราเราชอบตัว
อืม
B-Grim ชอบตัว
อืม
Gulf ชอบบ้านปู
อืม
Power ซึ่งจริงๆตัว Gulf กับ B-Grim เนี่ยเราด้วยความที่ upside มันมันขึ้นมาก่อนละเราก็เลย downgrade มันลงมาบ้างแล้วนะคะแล้วก็จริงๆบ้านปู
อ่า ครับ
Power ก็ก็ upside ก็เหลืออีกไม่ไม่ไม่เยอะแล้วด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็สามตัวนี้ก็คือถือว่าขึ้นมา
อ่าไม่เยอะแล้ว
reflect ในส่วนของตัว fundamental แล้วนะคะ
ครับ
เราก็เลยเลือกในส่วนของตัวที่อาจจะยังเทียบเคียงกับ peer แล้วยังดูระดับราคายัง laggard อยู่เข้ามา
อืม
ในส่วนของกลุ่มโรงไฟฟ้าพลังงานหลัก
โอเค
ในแง่ของตัวกลุ่มพลังงานทางเลือกเนี่ย
อืม
เรายังคงคำแนะนำเป็น neutral สำหรับสำหรับ sector นี้นะ
โอเค
เอ่อเราเลือกตัวที่อาจจะมี potential megawatt additional เข้ามาก็คือตัว
อืม
เอ ซี อี อันนี้เป็น event trade ในแง่ของตัวโรงไฟฟ้าชุมชนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปลาย quarter หนึ่ง
โอเค
แล้วก็ในส่วนของอีกตัวหนึ่งที่ pick เข้ามาเนี่ยเป็นในส่วนของตัว บี ซี พี จี ก็
อืม
เขาได้เงินทุนจากการเพิ่มทุนเข้ามา คิดว่าน่าจะเห็นการพัฒนาเมกะวัตต์ใหม่ๆเข้ามา
ครับ
อันนั้นเป็น potential แต่ว่า
อืม
time frame อาจจะยาวกว่าในส่วนของตัว
อืม
เอ ซี อี
อืมก็คือเราสรุปภาพก่อนสรุปภาพง่ายๆเลยคือเรา downgrade กลุ่มโรงไฟฟ้าเพราะหนึ่งเลยเนี่ยคือเรื่องของตัว yield
ใช
นะครับสองถ้าลงมาในแง่ของปัจจัยพื้นฐานกับราคาหุ้นก็ต้องบอกว่ากลุ่มที่เป็น
่
conventional เนี่ยหลายตัวราคาปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงทำให้ target price หรือว่าราคาเป้าหมายในปีหน้า
อืม
upside เหลือน้อย
ใช
เราก็เลยคิดว่าไม่ได้ไม่ได้บอกให้ขายนะแต่บอกว่าถ้าสมมติซื้อราคาเนี้ยเลือกตัวอื่นที่ซื้อดีกว่า
่ ใช
ก็คือเรียกง่ายๆว่าอาจจะมีการ
่
downgrade recommendation จากซื้อลงมาเป็นถือ
ใช่แล้วก็
ส่วนใหญ่ นะครับส่วนพลังงานทดแทนนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ
อืม
underperform เมื่อเทียบกับกลุ่มแบบอย่างอย่าง conventional เยอะนะครับกลุ่มพลังทดแทนเขาบอกว่ามาดูเป็นกลุ่มที่คาดว่าจะมีเมกะวัตต์ใหม่ๆเข้ามาหลังจากที่มีการเพิ่มทุนซึ่งปกติแล้วเนี่ยการเพิ่มทุนเนี่ยสไตล์มันจะคล้ายๆ
อืม อืม
Gulf คือถ้าไม่มีโปรเจกต์อ่ะเขาไม่เพิ่มทุนไปรบกวนผู้ถือหุ้นหรอกซึ่ง Gulf เนี่ยพอเพิ่มทุนปุ๊บเนี่ยคนเริ่มของเริ่มมามันก็ปรับตัวขึ้นมาเยอะแล้วแต่อีกประเด็นหนึ่งคืออย่าง
อืม อืม
บี ซี พี จี ที่มีการเพิ่มทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วคนอาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะครับก็อาจจะดูติดการพัฒนาการของตัว บี ซี พี จี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้
อืม
นะครับรวมถึงตัว เอ ซี อี ซึ่งคาดกันว่าน่าจะมีการเตรียมความพร้อมในการเข้าประมูลเมกะวัตต์ใหม่ๆนะครับอ่ะนี่คือสรุปก่อนลงมาที่รายละเอียดบ้างครับพี่พิกที่เมื่อกี้พูดถึงว่าแล้วแผนปีหน้าเนี่ยนะครับเพราะว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าส่วนมากเนี่ยชอบเล่นกับไม่ได้เล่นกับกำไรอ่ะผมเห็นกลุ่มโรงไฟฟ้านะกำไรดีไม่ดีคุณไม่ได้ขยับเลยแต่ว่ามันเล่นกับการที่เขาไป
อ่า เป็นอย่างนั้น อ่า อืม
acquire พี พี เอ หรือว่า license อื่นๆ
อืม
ปีหน้านี่มีความคาดหวังกับประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
ปีหน้าตามแผนเนี่ยจะมีในแง่ของตัวโรงไฟฟ้าชุมชนถ้าแผนไม่ได้เลื่อนอีกนะคะปัจจุบันนี้ก็ในแง่ของตัวชุมชนเนี่ยตามแผน
อืม
พี ดี พี ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อย เมก
อืม
ตัวเมกะวัตต์ที่จะ allocate ในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยเป็น first chunk ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมก
อืม
อันนี้ก็จะเป็น chunk แรกที่น่าจะออกมาประมูลนะคะ โดยตัว chunk นี้จะเป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กหรือว่าเป็น วี เอส พี พี คือต่ำกว่า สิบ เมกะวัตต์ลงมานะคะ
ครับ
มี condition ในแง่ของตัว fuel type ก็คือจะเป็นพวก biomass biogas
ครับ
แล้วก็ต้องทำในแง่ของตัว contract farming กับ
อืม
ตัวชุมชนด้วย
ครับ
นะคะ เพื่อเพื่อเป็นการสร้างรายได้กระจายรายได้ให้กับชุมชนคือ win-win ทั้งคู่ชุมชนได้ในแง่ของการขาย
ครับ
feed โรงไฟฟ้า operate ก็ได้ในแง่ของการขายไฟ
ครับ
นะคะ ทีนี้คนที่เป็น potential gainer เนี่ยเรามองว่าจะเป็น operator รายเดิม
อ๋อ
รายเดิมคือใครบ้างก็คือคนที่ทำพวก biomass biogas อย่างที่เรา cover อยู่เนี่ยก็จะมีคนที่พอทำอยู่อย่างตัว เอ ซี อี ทีพี
ครับ
ซี เอช ที่ทำอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็รวมถึงตัว potential คนที่อาจจะ
เข้ามาเล่น
เข้ามาเล่นด้วยอย่าง ที พี ไอ พี พี จริงๆ นอกจากตัวโรงไฟฟ้าชุมชนแล้วเนี่ยมันจะมี
อืม
chunk ของโรงไฟฟ้าขยะ นะคะ ก็ในส่วนของตัว figure สิบที่เป็น
ครับ
government promote เนี่ยจะมีขยะเข้ามาแต่ว่า
อ๋อ
timeline เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเท่ากับในส่วนของตัวชุมชน หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
นะคะ แต่ก็น่าจะเห็นทยอยเข้ามาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ในแง่ของตัวเมกะวัตต์ที่น่าจะเห็นในปีหน้าสำหรับในประเทศไทยก็จะเป็นพวกโรงไฟฟ้าชุมชน
อืม
Biomass Biogas
ครับ อืม
แล้วก็โรงไฟฟ้าขยะ
ครับ
ก็จะเป็นสามโอเปอเรเตอร์ด้วยความที่ไซส์เนี่ยต่อโรงมันไม่ได้ใหญ่มากนะ
ครับ
เอ่อ โอเปอเรเตอร์รายใหญ่มันก็อาจจะแบบ
อ๋อ คือแบบสมมติคนมีแบบห้าร้อยเมกไปได้ห้าเมกสิบเมกมาปกติแต่บางคนมีแค่ห้าสิบเมกได้สิบเมกมาคือเยอะไง
มัน มันก็ เออก็ใช่คือคือต้องบอกว่าสเกลเนี่ยมันมันขึ้นสเกลเนี่ยถ้าดูเทียบกับตอนที่แผน
อ่า พี่บิ๊กจะพูดอย่างนั้น ครับ
พี ดี พี ออกรอบสองสาม
อืม
ปีก่อนเนี่ย สเกลรอบนี้มันก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ใหญ่เท่ากับแต่ว่าถ้าเทียบกับโอเปอเรเตอร์ที่เป็นรายเล็กๆเนี่ยมันก็ถือว่ามีนัยยะเหมือนกัน
มันมันมันใหญ่ไง อ่ากำไรแบบเกินสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ไป
อ่าก็ก็ต้องรอดูว่าใครจะได้ไปนะคะ
ครับ
เอ่อไทม์ไลน์ก็คืออย่างที่เรียนไปว่าตัว
อืม
เอ่อชุมชนเนี่ยน่าจะอยู่ช่วง quarter หนึ่ง
ครับ ผมดูทรงพี่พิกนะ แต่นี้ผมเห็นด้วยเลยนะ แล้วอันนี้เราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะ ผมกำลังรู้สึกว่านี่และซึ่งเป็นประเด็นที่ผมกำลังจะพูดแต่ผมพูดเลยแล้วกันก็คือ ดูเหมือนทรงตอนนี้เนี่ย เหมือนพี่พิกกำลังจะเริ่มมีความแบบ ชื่นลดลดลดความชอบของ conventional ลง และมาอยู่ในฝั่งของ renewable เพิ่มมากขึ้น ซึ่งในช่วง สาม ปีที่ผ่านมามันเคยผิดกัน ถ้าใครจำได้ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เนี่ย conventional เนี่ยไม่ค่อยเล่นเลยนะ แล้วมาเล่นกันพวกแบบพลังงานทดแทนกันหมดเลย
อืม
แล้วหุ้นนี่ขึ้นมาแบบปีหนึ่ง
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย renewable ก็หดหายไปกันหมดเลย แล้วก็กลับไปเล่น conventional กันหมดเลย
เงียบอืม
ไม่ว่าจะเป็น Gulf B Grim นะครับ จี พี เอส ซี เล่นกันหมดเลย แต่ส่วน renewable พลังงานทดแทนเนี่ยไม่เล่นเลย
อืม
ดูเหมือนปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีโอกาสที่จะกลับรอบไหม ผมก็บอกว่าเนี่ยเป็นประเด็นที่ที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานะครับทุน คือถ้าใครจำได้เรื่องของ renewable เนี่ยไบเดนเขาให้เป็นความสำคัญอันแรกเลยนะไบเดนประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ของอเมริกาให้ความสำคัญเรื่องของ green energy เนี่ยมากกว่าเรื่องของ trade war อีกนะ
อืม
คือใครจำได้คือเขาถามว่าไบเดนเข้ามาวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มกราเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำอันแรกๆคืออะไร ไม่มีเรื่อง trade war ที่จะคุยเลยนะนะครับอิหร่านก็ยังไม่มีนะ แต่อันแรกคือเรื่องของ green energy
อืม
ซึ่งผมก็บอกว่าโอเคถ้า green energy มันคือยุโรปกับอเมริกาถูกไหมครับ Paris Agreement
อืม
ไม่ใช่ เมื่อวานที่ผ่านมาจีน มีการปรับประมาณการครั้งใหญ่ในการปล่อยแก๊สของเสียหรือว่าก๊าซคาร์บอน
อืม
ซี โอ ทู นะครับไอตัว carbon emission นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเขามีการคือเวลาการสร้างพลังงานเนี่ยมันก็จะมาจากหลายๆซอสถูกไหมครับพี่พิก มันก็จะมาจากถ่านหิน
ใช่
ซึ่งตอนนี้เป็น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 เชื้อเพลิงหลักอยู่นะครับ แล้วก็มีจากเรื่องของแก๊สธรรมชาตินะครับ มี non fossil นะครับซึ่งจริงๆ non fossil เนี่ยส่วนหนึ่งมันคือเรื่องของ renewable ด้วยนะครับต้องคุณลองดูนะครับว่าดูจาก
ใช่
สอง กราฟนี้นะครับว่า target หลักนะครับ target ในปี สองพันยี่สิบ ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ไปดู target หลักของจีน ห้า ปี นะครับ เห็นไหมครับว่าสัดส่วนที่ลดลงเยอะๆเลยคืออะไรครับ คือถ่านหิน
อืม
ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตัว oil maintain เนี่ยน้ำมันก็อาจต้องยังใช้อยู่แหละจีนนะครับ แต่ว่าที่จะแชร์เลยคือคุณลองดูฝั่ง non fossil
อืม
นะครับไม่ไกลนะครับทุนปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ไกลนะครับแล้วก็นี่คือความคาดหวังเห็นไหมครับว่ามันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองลองดูว่ามาตรการการพอเขาเพิ่มมาแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาเลยคือการสนับสนุนจากภาครัฐ
อืม
นะครับส่วนถ่านหินก็จะสนับสนุนลดลงเพราะเขา target ลดลงแต่มันจะไปสนับสนุนพวกนี้เยอะนะซึ่งผมค่อนข้างเชื่อนะว่าถ้าจีน
ใช่
อเมริกายุโรปเรียกง่ายๆว่า go green พร้อมๆกัน นะครับสามประเทศหลัก go green พร้อมๆกันเนี่ยนะครับไม่แปลก นะว่ามันจะเป็นธีมการลงทุนในช่วงสามปี สองสาม ปีข้างหน้าแล้วการปรับพอร์ตของ Fund Manager ส่วนใหญ่เนี่ยจะกลับมาดูในธีมนี้
อืม
นะครับนี่คือเป็นประเด็นที่ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงนะครับอ่ะแล้วกลับมาครับพี่พิง
ก็ในแง่ของตัวประเด็นอื่นๆที่อาจจะดู
อืม
ที่เราคอยตามอยู่เรื่อยๆสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยนอกจากตัวเรื่อง
ครับ
bond yield แล้วก็
อืม
มันจะมีเรื่องอย่างตัวพวกราคาพลังงาน
อ่า
อย่างราคาพลังงานเนี่ยด้วยความที่บ้านเราเนี่ยมี formula ที่ค่อนข้างพิเศษกว่าประเทศอื่นๆนะคะอย่างราคาก๊าซซึ่งถือว่าเป็นต้นทุนพลังงานหลักสำหรับในการ
ครับ อืม
generate ไฟของบ้านเราเนี่ยประมาณเกือบ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
เอ่อมันมี lag time มาจากในส่วนของตัวราคาน้ำมัน
อ่า
เพราะฉะนั้นในแง่ของตัว คนที่ได้ประโยชน์จากตัว lag time เนี่ยคือแนวโน้มราคาก๊าซเนี่ยน่าจะ ยังอยู่ในระดับต่ำในช่วงต้นปีแรกแล้วหลังจากนั้นจะเริ่ม steepen ก็คือจะเริ่ม turn กลับขึ้นนะคะ
โอ้ ก็คือไอ้พวก เอส พี พี ไอ พี พี ที่เคยได้ประโยชน์จากต้นทุนแก๊สที่ต่ำลงลงมาอยู่แบบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ M บาท เอ็ม เอ็ม บี ที ยู เนี่ยก็อาจจะได้ในช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสอง
ช่วงช่วงไตรมาสหนึ่งคือต้องบอกว่าคนที่ได้ประโยชน์ก็คือตัว เอส พี พี เท่านั้นเนาะ ไอพี
อ่า
พี จะเป็นลักษณะ pass through ไป
อ่าโทษที เอส พีพีครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นเอ่อตัวเทรนด์หรือว่าตัวการ enjoy widen margin ในช่วงสั้นเนี่ยก็ก็จะเห็นในช่วงครึ่งปีแรกอย่างเช่นกราฟฝั่งขวานะคะ figure สิบหกเนี่ยจะเป็นการ turn เป็น margin มาให้เลยว่าเอ้ยเทรนด์ของ margin มันควรเป็นยังไงนะคะอย่าง
โอ
ตอนนี้ที่ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วช่วงต้นปีน่าจะยังสูงอยู่
้ อืม
แต่ว่าจะเริ่ม
โอ้นี่ไง
soft ลงในช่วงครึ่งปีหลังนะคะเราก็มองว่าตัว เอฟ ที คือตอนนี้ เอฟ ที ประกาศไปแล้ว สี่ เดือนแรกของปีหน้า
ครับ
cut ลงแล้วรอบหนึ่งนะคะเรามองว่าด้วยเทรนด์ของราคาพลังงานที่ยังอาจจะแบบยังอยู่ในระดับต่ำเราน่าจะเห็นการ cut เอฟ ที อีกรอบหนึ่งมันก็จะไป offset กันในส่วนของตัว
อ๋อ
margin ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ
โอเคซึ่งเรากำลังจะบอกว่าตอนนี้ราคาน้ำมันที่ตัวแก๊สเนี่ยที่มันยังเป็น lag time หรือว่ามันช้ากว่าราคาน้ำมันเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยราคาน้ำมันมันอยู่ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญไอ้ต้นทุนแก๊สมันก็เลยยังต่ำแล้วต้นต้นทุนแก๊สต่ำเนี่ยมันคือเป็น
อืม
margin ของกลุ่มโรงไฟฟ้า เอส พี พี ที่มัน enjoy แต่ตอนนี้เราเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าอย่างวันนี้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยอย่างแบบอย่างเบรนท์เนี่ยอย่างเงี้ยก็ขึ้นมาห้าสิบกว่าละห้าสิบต้นๆละห้าสิบ
ใช่ อืม
ห้าสิบเอ็ดละซึ่งไอการปรับขึ้นมาเนี่ยหกเดือนข้างหน้าเนี่ยไอตัวแก๊สเนี่ยต้นทุนตรงเนี้ยมันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นตามราคาน้ำมันซึ่งมันก็เลยจะทำให้กำไรครึ่งปีหลังของปีหน้าในส่วนของตัว
ก็ ขยับสูงขึ้น
margin เนี่ยจะเริ่มเบาบางและแคบลงละ
เอ่อ squeeze ลงเพราะฉะนั้นเอ่ออย่างที่เรียนว่า
อ่า
ช่วงครึ่งปีแรกเราอาจจะยัง enjoy อยู่
ครับ
ครึ่งปีหลังเราอาจจะต้องกลับมาระวังอีกรอบ
อืมโหแต่พิกนี่คือ downgrade เร็วเลยนะ <laughs> หกเดือนแต่ไม่เป็นไรคือมันเป็นมุมมองของนักวิเคราะห์ที่แตกต่างกันไป
คือ คือตอนนี้ก็ก็ถือถือไปก่อนได้แล้วก็ทยอยทยอยทำกำไรช่วงช่วงต้นปีตรงนั้นก็ได้
เข้าใจ อ่าช่วงต้นปีคือราคาอาจจะจำขึ้นมานะครับ
ก็ take profit ไปตรงนั้นนะคะ lock profit ไป
อืม
นอกจากตรงในในส่วนของตัว
ถึง capacity บ้าง
capacity เนี่ยตัวเมกะวัตต์อย่างที่เรียนในประเทศไทยคงไม่ได้มีเมกะวัตต์อะไรออกมาขนาดใหญ่นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะการโตต่างประเทศส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัว portfolio การ develop เนี่ยถือว่ายังในแง่ของตัว power operator ทุกรายยังยังคง on track นะคะเท่าที่เราสอบถามกันมานะคะ
ครับ อืม
ตัว mix เนี่ยตอนนี้ก็ในแง่ของ mix เนี่ยส่วนใหญ่คนที่เป็น conventional base เนี่ยจะเริ่มเห็นปรับพอร์ตไปในแง่ของตัว renewable เข้ามามากขึ้น
อ๋อ พี่พิกกำลังจะบอกว่าอีเวนต์อย่างพี่ใหญ่อย่าง
ด้วย
Gulf อย่าง จี พี เอส ซี ที่บอกว่าเป็น conventional อ่ะ หลังๆก็มา renew ค่อนข้างเยอะแล้ว
ก็ก็ ก็มา renew แล้วก็บางตัวก็มีอย่างตั้งเป้า
อ่าอ่า
target ไว้เลยโอเคเราจะ long term เราจะเพิ่มตัว renewable สัดส่วนขึ้นไปเท่าไหร่
อืม
นะคะก็จะเห็นว่า แม้ว่าคนที่เดิมเนี่ยจะเน้นในส่วนของ conventional port เป็นหลักจะเริ่มมีการปรับ
อ่านี่ไง
port mix เข้ามามากขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ นี่เห็นจากกราฟนี่ค่อนข้างชัดเลยนะ
แล้ว
แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะพี่ปิ๊ก
แล้วก็จะเน้นต่างประเทศเพราะในประเทศเราเราไม่ค่อยเปิด
ตันตันตันละ
<laughs> ตัวไฟเราเกินค่อนข้างเยอะแล้วเราก็
ที่ต่างประเทศที่เขาไปกันนี่ประเทศไหนเนี่ยพี่ปิ๊ก
ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นตัว Southeast Asia ก็คือประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ
ก็คือเวียดนาม
เพื่อนเพื่อนบ้านเราที่ยังขาดไฟเยอะๆก็จะเป็นเวียดนามเอ่อแต่
อืม
จริงๆ เพื่อนบ้านที่ยังขาดไฟประเทศอื่นก็ยังมีนะคะแต่ว่าตัว ต้องรวมในแง่ของตัว policy risk ในแต่ละประเทศด้วย
อ๋อก็คือง่ายๆคือเวียดนามอินโดฟิลิปปินส์
เวียดนามก็ยัง ก็ยังดูเซ็กซี่ที่สุดเท่าเท่าที่มีอยู่ในตอนนี้
อืม นี่มีใครไปอินโดไหมพี่ปิ๊ก
อินโดตอนนี้จริงๆโอเปอเรเตอร์หลายๆบางคนมีพอร์ตอยู่ในอินโดอยู่แล้วนะคะอินโดฟิลิปปินส์มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการหาเมกะวัตต์เพิ่มเนี่ยมันด้วยความที่เขาไม่ได้เปิดชัดเจนเหมือนทางทางเวียดนามเนี่ย
อ่า อืม อืม
การหาเมกะวัตต์ใหม่มันก็เลยอาจจะดูแบบ
อ๋อ delay นิดนึง
ไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ่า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 
แต่ถามว่ามีไหมมีนะคะคนที่ลงทุนอย่างตัวตัวเอ็กโกอย่างไรเงี้ยก็ก็มีพอร์ตที่อยู่ที่นู่นอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม ครับ โอเคอ่ะนี่ก็คือเป็นเอ่อภาพรวมนะครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ที่อาจจะไม่ mention ไม่ได้ก็คือในเรื่องของตัวค่าเงินนะคะปีหน้าเราก็มองว่าทาง
อืม
KBank ก็มองว่าค่าเงินบาทเนี่ยจะแข็งค่าขึ้น
อย่างเงี้ยอยู่ในระดับประมาณสัก ยี่สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดสองห้า ซึ่งเมื่อวานจริงๆผมเพิ่งผมเพิ่งคุยกับคนในทีมเองนะนะครับว่าตัวค่าเงินบาทเนี่ยเราเราประมาณการจากฝั่งของตัวดอลลาร์นะครับที่ที่
เออ อ่อนค่าอืม
จะอ่อนค่านะครับซึ่งตอนนี้ dollar index หรือว่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยนะครับก็อยู่บริเวณประมาณสัก เก้าสิบ บวกลบนะครับเราประเมินว่าจะลงไปประมาณสัก แปดสิบแปด นะครับซึ่งถามว่าไอ้ตัว dollar index ที่ประเมินไว้เนี่ยมันมันมาจากไหนนะครับก็เวลาเราประเมินของ assumption ในการ run ตัว โมเดลออกมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็จะไป hedge กับสกุลเงินหลักๆนะครับอย่างยูโรอย่างเยนจริงๆมันดอลลาร์มัน hedge กับ สี่ห้า สกุลเงินหลักเนี่ยเราก็ไปไปไปดูกันตรงนั้นนะครับแต่ถามว่าไอ้แล้วถามว่ายูโรเยนตรงนี้มัน
อืมอืม
forecast มายังไงนะครับก็มาจากตัวเรื่องของตัว spread ส่วนต่างของ bond yield อย่าง bond yield เยอรมันตัว spread ของอิตาลีนะครับเทียบอเมริกาเทียบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาว่างๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะผมอาจจะไปเรียนรู้มาเดี๋ยวมาแชร์กับคุณฟังกันว่า
อืม
assumption ที่เราประเมินประมาณการกันไว้เนี่ยที่ที่เราทำที่แบงก์ชาติทำเนี่ย assumption มันมาจากไหนนะแต่ว่าอันนี้กลับมาเรื่องนี้ก่อนก็คือแข็งค่า
อืม บาทแข็งค่าจริงๆเอ่อในแง่ของตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยมีทั้งส่วนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ
อืม อืม
ส่วนที่ไม่ชอบก่อนก็คือในส่วนของพวกโรงไฟฟ้าที่ที่เป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่
นี่
ไอ พี พี เอส พี พี เนี่ยส่วนใหญ่โครงสร้างรายได้เขาจะมีตัว
อืม
factor ที่ลิงก์กับตัว เอฟ เอ็กซ์ อยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาบาทแข็งค่าเนี่ยมัน turn กลับมาเป็นเงินบาทเนี่ยได้น้อยลง
ครับ
เพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยจะ core operation เนี่ยจะโดนผลกระทบค่อนข้างเยอะสำหรับตัว
อ่า
ไอ พี พี เอส พี พี operator แต่ว่ามันก็จะมีบาง
ครับ
operator ที่เขามีหนี้สกุลเหรียญก็เป็นเหมือนกับ cushion เอาไว้พวก
ก็คือง่ายๆคือ offset กันส่วนหนึ่ง
offset ส่วนหนึ่งแต่ว่า net net to target price เนี่ย
ก็ยังโดนอยู่
ก็ก็ถ้าถ้าแข็งค่าก็อาจจะจะไม่ชอบเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่อง
ใช่ครับอ่า
bond yield เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ในส่วนของตัวราคาพลังงานที่ ที่อาจจะ ใกล้ๆจบรอบก็เลย <laughs> อาจจะดูแล้ว
อืม
support factor ช่วงนี้อาจจะยังหาได้ค่อนข้างน้อยสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้านะคะ
อ๋อ ก็คือสามปัจจัยหลักที่พี่กำลังจะบอกว่าที่เราเลือกที่จะมาแบบ downgrade ลงจากซื้อเป็นถือ
ถือ
นะครับส่วนหนึ่งก็คือหนึ่ง bond yield ปรับตัวขึ้น
อืม
สองค่าเงินบาทที่ค่อนข้างแข็งค่า
ใช่แล้วก็ในส่วน
นะครับซึ่งก็จะเป็นทั้ง sentiment แล้วก็ net profit นะครับ
<laughs> ใช่ก็เลยเอ่ออาจจะเลือกทยอยทำกำไรไปมากกว่านะคะแล้วก็ในส่วนของตัวที่ที่เข้าลงทุนยังยังพอเข้าลงทุนได้ถ้าชอบจริงๆแล้วก็เลือกเป็นตัวที่laggard
อืม อ่า อืม
เข้ามาให้กับนักลงทุนเป็นประมาณนั้นไป
ครับก็คือสรุปเลยคือปีหน้าอาจจะเป็นปีเปลี่ยนถ่ายกลับมาอีกครั้งหนึ่งในฝั่งของ
นะคะ
conventional ซึ่งเคยเอ่อ outperform renewable มาเกือบสามปี ปีหน้าจากภาพใหญ่ที่ปูทางมาตั้งแต่จีนอเมริกายุโรปอาจจะเห็นการกลับฝั่งมาเป็นฝั่งของ
อืม
renewable
อืมอืม
นะครับซึ่งถ้าเป็นฝั่งของ renewable เราดูตัวที่ฐานต่ำๆราคาคนที่ยังไม่ได้พูดถึงบางคนยังไม่รู้สึกเลยนะว่าไอ้ บี ซี พี จี เนี่ยมันมันล้มหายตายจากไปถึงไหนแล้วเนี่ยนะครับรวมถึงเอ
เออเงียบมาก
ซี อี ด้วยเนี่ยเงียบมากทั้งสองตัวเนี่ยก็ อาจจะเป็นม้ามืดในปีหน้าได้นะครับคือเราไม่ได้บอกว่าให้ซื้อวันนี้อะไรยังไงเลยนะนักลงทุนแล้วก็ไม่ได้บอกว่าให้ขายวันนี้อะไรยังไงนะพี่พิกพูดไปชัดเจนนะครับว่าทยอยทำกำไรนี่คือเป็น
ก็ อืม
outlook ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งปีนะครับไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะ
ทั้งปี ใช่
ไม่ใช่บอกว่าวันนี้ให้ซื้อ บี ซี พี จี ให้ซื้อ เอ ซี อี วันนี้เลยนะครับแต่หมายถึงว่าดูเป็นภาพใหญ่
ไม่ไม่ ทยอยเข้า
นะครับว่าทยอยซื้อทยอยออกแล้วก็ลองจับตาดูว่าไอ้เทรนด์ที่พวกเราพูดกันไปเนี่ยนะครับว่าปีปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาอัปเดตไตรมาสละครั้งดูแล้วกันนะครับว่าเทรนด์เป็นยังไงนะครับก็สรุปก็คือประมาณนี้นะครับพี่พิกแล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงครับก็คือ
อืม ใช่
ในฝั่งของตัว เอาตัวราคาเหมาะสมก่อนนะครับ ก็คือ เอ ซี อี นะครับ ราคาเหมาะสมอยู่ สี่บาทยี่สิบ นะครับบี
อืม
ซี พี จี อยู่ สิบหกบาทเก้าสิบ ก็คือ upside ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบ
อืม
นะครับ ส่วนตัว จี พี เอส ซี นะครับก็ upside อยู่ประมาณ
อืม
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็คือ สามตัวสำหรับโรงไฟฟ้า Outlook ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ขอบคุณทางพี่พิกมากครับ
ค่ะ